ทุกคนอากาศดีมากนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่ไร่องุ่นนะคะ หรือว่าไร่ไวน์นะคะ ที่อเมริกานั่นเองเนาะ บอกเลยว่าอากาศดีสุดๆนะคะ ก็จะมีแดดอ่อนๆ แต่ว่าอากาศเย็น แต่ว่ามาอเมริการอบนี้พี่ฟ้าก็ไม่ลืมที่จะพกนี่เลยค่ะ น้องสาวสุดโปรดนั่นเองนะคะ ขาดไม่ได้เลยวิปสกินขมิ้นแอสตราช็อตนั่นเองนะคะ พกพาง่ายสะดวกสุดๆเลยนะคะ น้องมาเป็นซองแบบนี้ใช่ไหม วิธีกินก็คือง่ายมาก ฉีกแล้วก็กรอกปากได้เลยนะคะ จะบอกว่าน้องมีอาหารผิวถึง 21 ชนิดนะคะ และที่สำคัญก็คือมีพรีโปรไบโอติกด้วยช่วยในเรื่องของลำไส้นะคะ ปรับลำไส้ให้สมดุลผิวสวยด้วย แล้วก็เวลาที่เราออกไปเจอแดดเราก็พร้อมที่จะเผยผิวไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูเนี่ย แล้วอร่อยอ่ะ คือมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะอ่ะ ใครนะคะที่อยากจะทานแบบพี่ฟ้านะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้กับตัวแทนวิปสกินได้ทั่วประเทศเลยนะคะ